อันนี้นะคะก็มีคนถามมาว่าเก้าอี้นี้ ทำยังไงสัดส่วนยังไงนะคะ เริ่มจากเสามันจากขามันเนี่ย ขามันจะมีทั้งหมดอยู่8ชิ้นนะคะประกอบไปด้วยชิ้นประกบ1 2 3 4 5 6แล้วก็7 8นะคะ ซึ่งความสูงของเขาเนี่ย ชิ้นที่เป็นขาเนี่ยจะสูงประมาณ24นิ้ว นะสูงประมาณ24นิ้วตัด24นิ้วมา8ท่อน ส่วนขนาดของไม้ที่เป็นตัวช่วยเสริมความมั่นคงแข็งแรงนะคะตัวยึดเนี่ยนะ ด้านกว้างด้านนี้ จะยาว12นิ้ว ด้านนี้มาถึงตรงนี้นี่ ยาว17นิ้ว นะ12นิ้วเนี่ยตัด2ชิ้น17นิ้วก็ตัด2ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วมาดูท่อนนี้ ท่อนที่เป็นคาน ตรงนี้ ก็จะยาวจะยาว14นิ้วนะคะ ยาว14นิ้ว4นิ้วตัด2ท่อนนะคะ มีตรงนี้ท่อนหนึ่ง นะ14นิ้วเนี่ย2ท่อนนะแล้วก็ชิ้นที่เป็นชิ้นไว้สำหรับวางข้างบนเนี่ยต่อข้างบนเนี่ยเป็นที่นั่งเนี่ย ก็จะยาวประมาณ20นิ้ว ประมาณ20นิ้วมี5ชิ้น1 2 3 4 5 5ชิ้นนะทั้งหมดสัดส่วนก็มีเท่านี้ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าตอนประกอบทำยังไงนะคะ ตอนเริ่มประกอบเนี่ยหลังจากที่เราตัดไม้ขนาดต่างๆตามที่บอกแล้วเนี่ยก็เริ่มจากการประกอบในส่วนของขาตั้งก่อน เราจะนำไม้2ชิ้นนะคะที่เป็นชิ้นที่ยาว24นิ้วค่ะ2ชิ้นมาประกบแบบนี้ นะประกบหน้าตาแบบนี้นะ โดยที่ยึดตะปูไว้3ตำแหน่ง นะประมาณ3ตำแหน่ง อยู่ในนี้ละ3ตำแหน่ง เพื่อยึดชิ้นนี้กับชิ้นนี้ก่อนนะก็ทำแบบนี้4ข้างเลย4ข้างนะยึดไว้นะ เสร็จแล้วก็ ชิ้นที่เป็นตัวที่ช่วย เขาเรียกอะไร เสริมขาให้มันแข็งแรงอ่ะไม่คลอนอ่ะ พวกเนี้ยก็จะประกอบตามเนี้ยคืออธิบาย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้ดูรูปแล้วกันดูรูปแล้วกันว่าด้านที่เป็น12นิ้วประกอบแบบนี้นะต่อตรงนั้นด้านที่เป็น17นิ้วก็ อย่างนี้คือจะไว้มาชนกันก็ได้นะแต่ว่าเห็นว่ามันจะตอกลำบากไง ตะปูมันจะยาว <laughs> มันจะตอกลำบากถ้าอันนี้ไปยึดกับข้างในนั้นมันก็จะตอกเข้ามาง่ายใช่ไหม ประมาณนี้นะ ต่อไปก็ พอเราเริ่มจากการตั้งตอนแรกเราขุดหลุมไว้แค่เพื่อไว้ปักขามันสี่ข้างไว้นะ เพื่อดูโครงล่างโครงอะไรเสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มจากตอกตรงนี้ก่อนค่ะ เอาขาสองข้างนี้นะคะ มาตั้งแล้วก็เอาชิ้น12 นิ้วเนี่ยมาลองวางแล้วก็ ตอกตะปู อาจจะตอกจากข้างในมาก็ได้ เป็นตะปูที่ไม่ทะลุออกมานะคะ ตอกจากข้างในมาเพื่อให้ยึดกับตัวนี้นะคะ ของชิ้นนี้ให้ยึดกับตัวนี้ ตอกจากข้างในมา ข้างนั้น เสร็จแล้วอีกข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ แต่อันนี้ตอกจาก ข้างนอก เพื่อเข้าไปยึดกับตัวนี้ นะตอกจากข้างนอกเข้าไปยึดกับตัวนี้นะ เสร็จแล้วจะได้ตรงฐานข้างล่างแล้วใช่ไหม พอได้ตรงฐานข้างล่างเสร็จก็มาดูชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้ก็เอาวางลงไปที่ขาสองข้าง แล้วก็ ยึดตะปูลงไปสักหลายตำแหน่งหน่อย อาจจะมุมละ1 1 1เป็น3 3นะ ข้างนู้นก็ทำเหมือนกัน ก็ยึดจากชิ้นนี้นะ พอทุกอย่างเป็นเหลี่ยมเป็นแท่งดีแล้วก็ตั้งองศาได้แล้วก็ ค่อยเอาชิ้นบนสุดเนี่ยค่ะ มาตอกลงไปเพื่อยึดระหว่างไม้สองชิ้นนี้ อาจจะมีตะปู ยาวๆตัวหนึ่งที่จะทะลุไปถึงอันนี้ได้ก็ยิ่งดีนะ เพิ่มความแข็งแรง แต่ถ้าไม่นั่นจริงๆก็ให้ยึดกับสองตัวนี้ก็โอเคแล้ว เพราะตัวนี้ก็มีที่ได้ตอกตะปูยึดกับพวกนี้ไว้แล้ว ข้างในมันนะ แล้วตัวนี้ก็ยึดกับตัวนี้ ก็มีเท่านี้เองค่ะ แล้วก็ทาสีจบ